วันที่ 27 มิถุนายน อินทรีย์สังวร ทำให้เกิดสุจริตสามสมบูรณ์ บันทึกของพ่อฉบับนี้ ยังพูดต่อมาจากบันทึกในวันที่ 26 มิถุนายน ตรงบรรทัดสุดท้าย ว่าสุจริตสามจะสมบูรณ์ได้ ก็ต่อเมื่อทำอินทรีย์สังวรให้สมบูรณ์ หัวใจของการปฏิบัติให้เกิดอินทรีย์สังวรตามคำสอนของพระพุทธเจ้ามีดังนี้ ดูก่อนพาหิยะ ถ้าอย่างนั้นณที่นี้ เธอพึงศึกษาอย่างนี้เถิดว่า ในสิ่งที่เห็นแล้วจักมีเพียงรูป ที่เห็นแล้วเท่านั้น ในสิ่งที่ได้ยิน แล้วจักมีเพียงเสียงที่ได้ยินแล้วเท่านั้น ในสิ่งที่ได้เข้าไปกระทบแล้วจะมีเพียงธรรมที่ได้เข้าไปกระทบแล้วเท่านั้น ในสิ่งที่ได้รู้แล้ว จักมีเพียงธรรมที่ได้รู้แล้วเท่านั้น ดังนี้เถิด ถ้าพ่อจะขยายความให้ง่ายขึ้นอีกก็คือ ตาเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็น ลูกไม่ต้องขยายความต่อว่าสวยหรือไม่สวย หูได้ยินเสียง ก็สักแต่ว่าได้ยิน อย่าปรุงแต่งต่อว่าได้ยินเรื่องที่ไม่ชอบไม่เห็นด้วยอย่าคัดค้าน ลิ้นได้รับรส ก็สักแต่ว่าได้รับรส มีสติระลึกรู้แต่รสไม่ปรุงแต่งต่อไปว่าอร่อยไม่อร่อย รสชาติดีไม่ดี จมูกได้ดมกลิ่น ก็สักแต่ว่าได้กลิ่น ไม่ขยายผลต่อโดยจิตที่เกิดอาการเวทนาว่า กลิ่นเหม็นกลิ่นหอมสุขจากการได้ดมกลิ่นหอม กายสัมผัสร้อนหนาวก็สักแต่ว่ารับรู้อาการมีสติไม่ปรุงแต่งต่อ ใจสัมผัสกับอารมณ์ก็สักแต่ว่ารู้ว่าอารมณ์อะไรเกิดขึ้น ไม่ปรุงแต่งสร้างเวทนาก่อให้เกิดตัณหาและอุปทานหรือว่าตัวกูเกิดขึ้น จริงๆแล้วอินทรีย์สังวรก็คือการใช้สติระลึกรู้กายเวทนาจิตและธรรมนั่นเอง ทำให้เกิดสติตลอดเวลา เมื่อเกิดสติ สุจริตสามก็เกิดขึ้น เมื่อสุจริตสามเกิดขึ้น สติก็สมบูรณ์ เมื่อสติสมบูรณ์ องค์แห่งการตรัสรู้ก็เกิดขึ้น หรือโพชฌงค์เจ็ดนั่นเอง สรุปความว่า อินทรีย์สังวรคือการใช้สติควบคุมอายตนะหก ไม่ให้ปรุงแต่งสร้างอุปทานทำให้เกิดสติ ระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา แต่สติที่เกิดขึ้นในขั้นตอนนี้ ยังไม่ใช่สติที่แก่กล้า ที่จะทำให้คนเห็นแจ้ง หรือเปิดตาที่สามขึ้นมาได้ ในนี้มีความหมายว่า มีสติเดิมและสติใหม่ที่เกิดขึ้น ที่มีพลังมากกว่าเดิม ที่สติใหม่นี้จะทำให้คนเปิดตาที่สามขึ้นมาได้ นี่เองที่เกจิอาจารย์ชอบพูดว่า สติต้องได้รับการฝึก ฝึกไปเพื่อจะให้เกิดสติที่เข้มแข็ง และมีอานุภาพมาก